ที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ หรือ PPE เป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตนที่เข้าเงื่อนไขทุกข้อดังนี้ หนึ่ง มีไว้เพื่อผลิตสินค้า หรือจัดหาสินค้าหรือให้บริการ หรือให้ผู้อื่นเช่า หรือมีไว้เพื่อใช้ในการบริหาร และคาดว่าจะใช้ประโยชน์มากกว่าหนึ่งรอบระยะเวลา ตัวอย่างเช่น ยีราฟ ซึ่งเป็นสัตว์ในสวนสัตว์ที่มีไว้เพื่อให้ลูกค้าเข้าชม ถือเป็น PPE เพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตน มีไว้เพื่อให้บริการ และให้ประโยชน์มากกว่าหนึ่งรอบระยะเวลา อีกตัวอย่างหนึ่ง รถยนต์ให้เช่า โดยระยะเวลาให้เช่าน้อยกว่าหนึ่งปี ถือเป็น PPE เช่นกัน เพราะเป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตน มีไว้ให้ผู้อื่นเช่า และคาดว่าจะใช้ประโยชน์มากกว่าหนึ่งรอบระยะเวลา โดยไม่คำนึงถึงตัวของระยะเวลาที่ให้ผู้เช่าเช่า พืชเพื่อการให้ผลิตผลหรือ Bearer Plant คือพืชมีชีวิตที่ใช้ในกระบวนการผลิตหรือจัดหาผลิตผลทางการเกษตร คาดว่าจะให้ผลผลิตมากกว่าหนึ่งรอบระยะเวลา มีความเป็นไปได้ยากยิ่งที่จะขายเป็นผลิตผลทางการเกษตร เว้นแต่เป็นการขายเศษซาก ซึ่งเป็นผลพลอยได้ ที เอ เอส สี่สิบเอ็ด ในเรื่องของเกษตรกรรม ระบุว่าสินทรัพย์ชีวภาพ Biological Asset คือสัตว์หรือพืชที่มีชีวิต ใช้ ที เอ เอส สี่สิบเอ็ด วัดมูลค่า ด้วยมูลค่ายุติธรรมหักต้นทุนในการขาย ไม้ยืนต้น คือพืชเพื่อการให้ผลิตผล Bearer Plant ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่หา Fair Value ได้ยาก จึงให้กลับมาหามูลค่าโดยใช้ ที เอ เอส สิบหก เรื่อง PPE ผลิตผลทางการเกษตร คือผลิตผลที่เก็บเกี่ยวได้จากสินทรัพย์ชีวภาพ ใช้ ที เอ เอส สี่สิบเอ็ด ตัวอย่างเช่น ทำสวนทุเรียน พิจารณาสินทรัพย์ดังนี้ ที่ดินที่ใช้ปลูกทุเรียน ถือเป็น PPE เนื่องจากเป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตน มีไว้เพื่อการผลิต และคาดว่าจะใช้งานมากกว่าหนึ่งรอบระยะเวลาบัญชี ต้นทุเรียนไม่ถือเป็น PPE แต่เป็นสินทรัพย์ชีวภาพ ที่ใช้ ที เอ เอส สิบหก ในการหามูลค่า ผลทุเรียนบนต้นทุเรียนไม่เป็น PPE แต่เป็นผลิตผลทางการเกษตร ต้นไม้ที่เป็นสินทรัพย์ชีวภาพต้องมีอายุมากกว่าหนึ่งปี ไม่นับตัวของพืชล้มลุก ตัวอย่างต่อมากิจการเลี้ยงวัวเพื่อรีดนมวัวขาย โคนมไม่ถือเป็น PPE แต่เป็นสินทรัพย์ชีวภาพ เพราะเป็นสิ่งมีชีวิตและเลี้ยงเพื่อการเก็บเกี่ยวผลิตผลทางการเกษตร หรือก็คือนมนั่นเอง น้ำนมไม่เป็น PPE แต่เป็นผลิตผลทางการเกษตร ข้อควรระวัง การจัดประเภทผิดทำให้รับรู้รายการผิด และแสดงรายการในงบผิด การรับรู้รายการหรือ Recognition กิจการต้องรับรู้ต้นทุนของ PPE เป็นสินทรัพย์เมื่อเข้าเงื่อนไขครบทุกข้อ ดังนี้ หนึ่ง มีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ ที่จะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตจากรายการนั้น และสามารถวัดมูลค่าต้นทุนของรายการนั้นได้อย่างน่าเชื่อถือ การรับรู้รายการชิ้นส่วนอะไหล่ เช่น ชิ้นส่วนอะไหล่ เครื่องปั่นไฟสำรอง อุปกรณ์ในการซ่อมบำรุง รับรู้เมื่อเป็นไปตามคำนิยาม รวมถึงใช้งานมากกว่าหนึ่งรอบระยะเวลา หากไม่เป็นไปตามคำนิยาม จะถูกจัดประเภทเป็นสินค้าคงเหลือ ตัวอย่างเช่น กิจการผลิตสารเคมี ใช้อุปกรณ์ที่มีความเฉพาะเจาะจงตามข้อกำหนดของโรงงาน อุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมบำรุงถือเป็น PPE เพราะสามารถจับต้องได้ ใช้ในการบริหาร และคาดว่าจะใช้ประโยชน์มากกว่าหนึ่งรอบระยะเวลา หากอุปกรณ์มีราคาถูกและมีความทั่วไป ซื้อตามร้านค้า ไม่ถือเป็น PPE แต่ให้บันทึกเป็นสินค้าคงเหลือ อีกตัวอย่างหนึ่ง มอเตอร์ใช้กับเครื่องจักร อายุการใช้งานมอเตอร์มากกว่าหนึ่งปี ซื้อมาหนึ่งร้อยบาท ใช้งานห้าปี จึงถือเป็น PPE ราคาทุน PPE รวมถึงต้นทุนเริ่มแรกเพื่อให้ได้มาซึ่งหรือสร้าง PPE ต้นทุนที่เกิดขึ้นภายหลังเพื่อต่อเติม เปลี่ยนแทนบางส่วน หรือซ่อมแซม การวัดมูลค่าเมื่อรับรู้รายการ หรือ Measurement at Recognition วัดมูลค่า PPE โดยใช้ราคาทุน ซึ่งก็คือรายจ่ายทุกรายการที่ต้องจ่าย ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับการจัดหา เตรียมสินทรัพย์ให้อยู่ในสภาพและสถานที่ที่ใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ของกิจการ ส่วนประกอบของราคาทุน ได้แก่ ราคาซื้อ Purchasing Price รวมถึงอากรขาเข้า ภาษีซื้อขอคืนไม่ได้ หลังจากหักส่วนลดของผู้ขาย สอง ต้นทุนทางตรงอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาสินทรัพย์เพื่อให้อยู่ในสถานที่และสภาพที่ใช้งานได้ตามประสงค์ของฝ่ายบริหาร สาม ต้นทุนในการรื้อถอน ขนย้าย บูรณะสินทรัพย์นั้น โดยรับรู้ได้เมื่อภาระผูกพันนั้นเกิดขึ้นก่อน เมื่อ PPE อยู่ในสถานที่ที่พร้อมใช้งานตามประสงค์ของผู้บริหารแล้ว จะไม่ให้เอามารวมเป็นราคาทุนเพิ่มได้อีกต่อไป ต้นทุนที่ดิน รวมถึงค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ทำให้ที่ดินพร้อมใช้งาน รวมถึงราคาซื้อที่ ค่าทนายความ ค่านายหน้า ค่าใช้จ่ายใด ๆ ที่ทำให้ที่ดินพร้อมใช้งาน เช่น เคลียร์พื้นที่ ทุบตึกเก่า ถมที่ ค่าประเมินราคาที่ดินไม่ถือเป็นต้นทุนที่ดิน เพราะการได้มาซึ่งที่ดินไม่จำเป็นต้องประเมินราคา กรณีทุบตึกเก่าบนที่ดินและขายซาก ราคาขายซากสามารถหักออกจากต้นทุนที่ดิน ตัวอย่างเช่น ซื้อเหมาโรงงานพร้อมที่ดินราคา แปดล้านบาท ประกอบด้วยอุปกรณ์ที่ยังใช้งานได้ มูลค่ายุติธรรมของอาคาร ที่ดิน และอุปกรณ์ คือ สี่ล้านห้าแสน สามล้าน และ สองล้านห้าแสนบาท ตามลำดับ คิดต้นทุนเริ่มแรกได้ดังนี้ ในส่วนของอาคาร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มูลค่ายุติธรรมทั้งสิ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ดิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอุปกรณ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อนำแต่ละอัตราส่วนไปคูณกับ สิบ ล้าน ก็จะได้ออกมาเป็นต้นทุนเริ่มแรกของสินทรัพย์แต่ละชิ้น การปันส่วนต้นทุนมีความสำคัญ เนื่องจากการคิดค่าเสื่อมราคาก็แตกต่างกันเช่นกัน ส่วนปรับปรุงที่ดินหรือ Land Improvement ให้บันทึกราคาทุนแยกออกจากที่ดิน เนื่องจากการคิดค่าเสื่อมราคาแตกต่างกัน เช่น ถนน ที่จอดรถ การคิดต้นทุนอาคารที่ซื้อมา ในกรณีสร้างเอง ค่าสถาปนิก ค่าขออนุญาตก่อสร้าง ต้นทุนทุกอย่างที่ทำให้อาคารพร้อมใช้งานตามประสงค์ของฝ่ายบริหาร กรณีที่พร้อมใช้งานแล้ว ให้รวมราคาทุนด้วยราคาจ่ายซื้อ ต้นทุนการปิดการซื้อ ต้นทุนใดๆในการปรับปรุงอาคารจนกว่าอาคารจะพร้อมใช้งานตามความประสงค์ของฝ่ายบริหาร ตัวอย่างเช่น ซื้ออาคารราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท บนที่ดินราคา หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาท จ่ายค่าโอนอาคาร หนึ่งพัน บาท และค่าโอนที่ดิน สองพัน บาท จะบันทึกรายการบัญชีอย่างไร วิธีทำก็คือเดบิตที่ดิน หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ซึ่งเกิดจาก หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาท ที่เป็นราคาของที่ดิน และอีก สองพัน บาท ที่เป็นค่าโอนที่ดิน เดบิตอาคาร สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ประกอบด้วย เจ็ดพันหนึ่งร้อย ที่เป็นราคาจ่ายซื้อ หนึ่งพัน บาท ซึ่งเป็นราคาที่จ่ายสำหรับค่าโอน และ สองหมื่นสามพัน บาท ค่าปรับปรุงอาคารให้พร้อมสำหรับการใช้งานตามความประสงค์ของฝ่ายบริหาร และเครดิตเงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อย บาท การคิดต้นทุนอุปกรณ์ เช่น ราคาจ่ายซื้อ ภาษีซื้อขอคืนไม่ได้ ค่าขนส่งเครื่องจักร ค่าติดตั้งและค่าทดสอบ ตัวอย่างเช่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจการซื้อเครื่องจักรใหม่มาประกอบและติดตั้งที่โรงงาน โดยราคาเครื่องจักรอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ค่าขนส่ง สี่ร้อย บาท ต้นทุนการติดตั้ง หนึ่งพันสองร้อย บาท ต้นทุนทดสอบความพร้อมใช้งาน เจ็ดร้อย บาท ก่อนที่เครื่องจักรจะพร้อมใช้งาน กิจการมีการผลิตชิ้นงานตัวอย่าง โดยใช้วัตถุดิบทางตรง ห้าสิบ บาท แรงงานทางตรง ยี่สิบ บาท ค่าใช้จ่ายในการผลิต สิบ บาท ขายชิ้นงานตัวอย่างออกไปในราคา เก้าสิบห้า บาท ราคาทุนเครื่องจักรเท่ากับเท่าไหร่ ราคาทุนของเครื่องจักรประกอบด้วยดังนี้ ราคาจ่ายซื้อ หนึ่งหมื่น บาท ค่าขนส่งเข้า สี่ร้อย ต้นทุนการติดตั้ง หนึ่งพันสองร้อย ต้นทุนทดสอบความพร้อมใช้งาน เจ็ดร้อย รวมเป็นราคาทุนของเครื่องจักร หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท โดยบันทึกบัญชีดังนี้ ในส่วนของชิ้นงานตัวอย่าง เมื่อผลิตชิ้นงานตัวอย่างออกมาได้แล้ว ก็เดบิตสินค้าตัวอย่าง แปดสิบ บาท เครดิตเงินสด แปดสิบ บาท ในตอนที่ขายชิ้นงานตัวอย่าง เดบิตเงินสด เก้าสิบห้า บาท เครดิตผลกำไรจากการขายชิ้นงานตัวอย่าง สิบห้า บาท เครดิตสินค้าตัวอย่าง แปดสิบ บาท ต้นทุนการผลิตของสินค้าตัวอย่างนี้จะไม่สามารถนำมารวมเป็นราคาทุนของเครื่องจักรได้อีกต่อไป แต่ก็ยังไม่เป็นสินค้าคงเหลือ ต้องบันทึกแยกเป็นสินทรัพย์ไว้ หากมีการขายให้บันทึกยอดกำไรขาดทุนสุทธิ ไม่ถือเป็นรายได้ในงบกำไรขาดทุน แต่เป็นรายได้อื่นๆในส่วนของ โอ ซี ไอ หรือ Other Comprehensive Income ต้นทุนในการรื้อขนย้ายบูรณะสถานที่ของสินทรัพย์ ซึ่งเป็นภาระของกิจการเกิดเมื่อได้สินทรัพย์ หรือใช้งานสินทรัพย์ กิจการจะต้องรับรู้เป็นส่วนหนึ่งของราคาทุนของสินทรัพย์ และทยอยตัดค่าเสื่อมราคา และรับรู้ประมาณการหนี้สินอื่นที่เกี่ยวข้อง ตัวอย่างเช่น กิจการสร้างแท่นขุดเจาะราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยต้องรื้อถอนเมื่อสิ้นสุดสัมปทาน คาดว่าจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคิดลด สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทุนของสินทรัพย์เท่ากับเท่าใด ในส่วนของมูลค่าปัจจุบันของการจ่ายค่ารื้อถอน ก็คือ หนึ่งร้อย บาท คูณกับ พี วี ไอ เอฟ สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ งวด ซึ่งมาจากอัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์
และอายุสัมปทาน สามสิบ ปี
เมื่อนำมาคูณกันก็จะได้มูลค่าปัจจุบันของเงินจ่ายค่ารื้อถอนอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาท ดังนั้นกิจการต้องบันทึกค่าราคาของแท่นขุดเจาะในราคาทุน เจ็ดร้อยห้าสิบ บวก ห้าจุดเจ็ดสาม ล้าน รวมเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาท สามารถบันทึกรายการบัญชีได้ดังนี้ วันที่ หนึ่ง เดือนหนึ่ง ปี เอ็กซ์ หนึ่ง ณ วันที่ได้แท่นขุดเจาะมา เดบิตแท่นขุดเจาะ
เจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาท
เครดิตเงินสด เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท เครดิตประมาณการหนี้สินจากการรื้อถอนแท่นขุดเจาะ ห้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี เอ็กซ์ หนึ่ง เดบิตค่าเสื่อมราคาแท่นขุดเจาะ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท เครดิตค่าเสื่อมราคาแท่นขุดเจาะสะสม ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ซึ่งเกิดจาก เจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดสาม ซึ่งเป็นราคาทุนของแท่นขุดเจาะ หารด้วย สามสิบ ที่เป็นอายุการใช้ประโยชน์ของแท่นขุดเจาะ เดบิตดอกเบี้ยจ่าย ศูนย์จุดห้าเจ็ดสาม ล้านบาท เครดิตประมาณการหนี้สินจากการรื้อถอนแท่นขุดเจาะ ศูนย์จุดห้าเจ็ดสาม ล้านบาท ซึ่งมาจาก ห้าจุดเจ็ดสาม ที่เป็นประมาณการหนี้สินจากการรื้อถอนของแท่นขุดเจาะ คูณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยคิดลดที่โจทย์ระบุไว้ข้างต้น และทำการบันทึกบัญชีในทำนองเดียวกันอย่างนี้ ไปจนถึงปีที่ สามสิบ